ครับวันนี้ผมจะมาต่อวงจรควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบสองทาง ลมจากแรงจ่ายลม
เข้าไปที่ขั้ว พี
เข้าไปที่ขั้ว P ของวาล์วสามทับสอง ทำงานด้วยปุ่มกดกลับด้วยสปริง
ควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบหนึ่งทาง
ลมจาก แรงจ่ายลมเข้าขั้ว P ของวาล์วห้าทับสองทำ
ทำงานด้วยลม
ด้วยลมกลับด้วยสปริง ออก
แล้วก็ A
ออกจากขั้วขั้ว A ของวาล์วสามทับสองทำงานด้วยปุ่มกดกลับด้วยสปริงขั้วสองของวาล์วห้าทับสอง
ควบคุมทางอ้อม
ขั้ว Z
ขั้ว Z
กระบอกสูบหนึ่งทาง
ทำงานด้วยลมกลับด้วยสปริง ออกจาก
เมื่ออะไรนะต้องกด
แล้วก็
เมื่อกดปุ่ม A จะเชื่อม
เมื่อกดปุ่ม A ลมจะจะเชื่อมกับ Z
เหี้ยมันเข้าวะ กูงงว่ะ
ก็
A
มึงจะ
เอ๊ะ
A
ทำทำไม
ของวาล์วห้าทับสอง
A ของวาล์วห้าทับสอง
ทำงานด้วยลม
ทำงานด้วยลม
กับด้วยสปริง
วงจรควบคุม
กลับด้วยสปริง
ยิ้มดูนะ
เข้าที่กระบอกสูบ
เข้าที่กระบอกสูบ
ของทางด้านซ้าย
ของทางด้านซ้าย
แล้วก็
เอาอย่าง
B
B
ของวาล์วห้าทับสอง
ของวาล์วห้าทับสอง
ทำงานด้วยลม
ทำงานด้วยด้วยลม
กับด้วยสปริง
กลับด้วยสปริง
เข้าที่กระบอกสูบ
เข้าที่กระบอกสูบ
ของทางด้านขวา
ของทางด้านขวา